ตอน ลงเอย ในที่สุดพระเอกและนางเอกก็ลงเอยรักกันสักที <laughs> ลงเอย ฉันเห็นพระเอกคนนั้นพานางเอกลงเรือไปตั้งหาก ลงเอยอะในที่สุดพระเอกนางเอกเขาก็รักกัน แล้วถ้าอย่างนั้น ลงเอยคืออะไรล่ะ ลงเอย ลงเอย
ที่ต้องลงเอย เพราะลงเอยหมายความว่าจบเลิกสิ้นสุดยุติถึงที่สุดของเรื่องหรือเหตุการณ์ตอนหนึ่งช่วงหนึ่งยังไงล่ะจ๊ะ เช่นปริศนาคดีนี้ซับซ้อนมากพลิกแพลงไปมาไม่มีที่สิ้นสุด ไม่รู้ว่าจะลงเอยเช่นไร คู่รักคู่นี้กว่าจะลงเอยครองรักกันได้ ก็ผจญอุปสรรคกันมาหลายปี
อย่างนี้นี่เอง แต่ว่าทำไมต้องลงเอยด้วยล่ะสีสวัสด
สำนวนลงเอยมาจากการแต่งกลอนเพลงยาว กลอนดอกสร้อย หรือกลอนสักวา เมื่อจะจบบทหนึ่งก็จะต้องลงท้ายด้วยคำว่า เอย เมื่อกลอนมาถึงคำว่าเอยก็รู้ได้ว่ากลอนจบแล้ว เล่าเรื่องไทย หวังให้เพื่อนเข้าใจเอยเป็นต้นจ้ะ
แบบนี้นี่เอง เข้าใจแล้วเอ่ยเหมียว ฉันเองก็อยากมีชีวิตที่ลงเอยด้วยดีเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ลงเอยด้วยดีแล้วนี่นา มีบ้านอบอุ่น เจ้านายแสนดี อาหารอร่อยเหมียว
นั่นสิจ๊ะ เพราะลงเอยในละครก็คือส่วนหนึ่งในชีวิตที่สวยงามในตอนจบ แต่ชีวิตหลังจากนี้ยังต้องดำเนินต่อไป เหมือนแมวอย่างพวกเราที่มีบ้านอบอุ่น เจ้านายแสนดี อาหารอร่อยอร่อย แต่ก็ยังต้องทำหน้าที่แมวที่ดีให้กับเจ้านายนะจ๊ะ
โอ้ย แน่นอน ฉันจะเป็นแมวที่ดีที่สุดในโลกนี้ให้ได้เลยเหมียว
เยอะ แตกหมดเลยอ่ะ